เพ uh, hey, totally ิ่งนีมันเกิดมาแอค่ะไม่น่าล่ะบอกว่าจะไปทำงานแค่สองสามชั่วโมงกลับมาซะเย็นเลย I can open now No! Say the man! Spooka! No! Say the man! Say the man! I think I know. Say what? Check! Camera! Inside this! Mm -hmm. You feeling can can go inside this? you sure? <laughs> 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 the <laughs> camera is <laughs> big, no? No! What? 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 C'est rien, c'est une caméra, c'est une caméra, bon ami. Maman va rien avoir. Euh non cake, bon cake. C'est un gâteau, c'est un gâteau, c'est un cousin gâteau. Je vais mettre dans ma chambre. Vous laissez là comme ça jusqu'à demain, ici comme ça. C'est quoi Emma C'est rien. C'est Bonani. Poncake. Papa. C'est oh pas, là. New York. Oh, yeah, yeah, yeah. Mais il y a avec... J'sais J'sais pas. pas. Elle n'a pas 33 J'sais ans. pas. Elle n'a pas 33 tu ans. Open. <laughs> Elle n'a pas 33 ah, ans. Elle n'a pas 33 ans. Elle pas oui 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 Elle oui, oui. oui, oui, oui. n'a <coughs> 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 แม่บ่นว่า,อ,าอยากได้กล้องตัวหนึ่งเอามาทำคลิปอะค่ะคือไม่รู้ว่าข้างในกล่องเนี่ยมันเป็นอะไรแต่แม่ขอเดาว่ามันคือกล้องอ่ะบาบาี้จ <can> ิบแคนโอเปนไหนเชียวจิ๊วกระดูกเดินไหมว้ามยังที่ปูปองไว้สิ สามารถจะเซอร์ไพรส์อะไรแม่ได้เพราะว่าทุกทุกสิ่งอย่างที่เขาจะเซอร์ไพรส์อ่ะแม่ ot, จะชอบรู้ทันตลอดค่ะชิโบโกไอเด่นอืมไงตอนนี uh ้ I thinking what I อ a n uh uh what two t h r week ago I, I, for me a y the drone or the no drone no the drone or the the after for this I ask you w h a t you sing you know for I n e e d I near uh thinking I go buy the drone but I feeling for nothing you know for this I ask you what you prefer จะต้องเปิดอีกช่องหนึ่งก็เป็นได้ค่ะเพราะว่าอย,อยากจะทำช่องที่เกี่ยวกับตัวเองค่ะเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งของแม่พ่อมาดแล้วก็เพื่อน,นอะไรอย่างเงี้ยม e าเอไปเอามาจากไหนรับเ

พูดถึงเรื่องช่องยังไม่จบค่ะก็คือว่าน้องอัญญาดาเนี่ยพอโตแล้วแล้วแม่กลับมามีเวลาส่วนตัวมากขึ้นอย่างนี้ค่ะก็เลยอยากทำช่องที่เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับพ่อแม่เกี่ยวกับเพื่อนเคื่อนเนื้อหามันก็จะอาจจะแตกต่างออกไปจากช่องแม่สไปซ์สวิตช่องแม่สไปซ์สวิตเนี่ยแม่จะคงความเป็นสงสาไว้คือเก็บไว้เก็บความทรงจําไว้ในนี้ค่ะแต่ช่องใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็อยากจะให้มันมันเหมือนกับโตขึ้นนิดนึงเป็นอีกสนาแบบไม่ไม่ใช่ช่องเด็กอะค่ะช่องช่องแม่ช่องพม่าอย่างเงี้ยแม่กับพ่อม่านี่ก็จะมามีบทบาทมากขึ้นนะอะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแม่สร้างข้างเสร็จแล้วก็จะฝากช่องให้าไว้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของฟันค่ะแม่ก็ชอบดอกกล้วยไม้เช่นกันมันก็เป็นเสือไทยค่ะกล้วยไม้ค่ะนีแล้วก็กล้วยไม้กล้วยไม้ ว้ายูกลัวเพราะสิบิกกล้องใหม่ค่ะทุกคนแล้วมันแบบเหมือนกับว่ามันมันไม่คุ้นอะค่ะก็เลยพูดไม่ออกอตอนนี้ตอนนี้แม่กําลังจะขั้วเขาขั้วอยู่นะคะจะทําลาบหมูให้เขามาอะค่ะเข้ามาอยากกินลาบหมูควันขมงชงเชงมากค่ะตอนนี้ ไอ้กปมันเจอันนี้ก็เป็นไข่ตุ้นของเด็กค่ะทุกคนก็มีแกหน่อไม้ค่ะหมกน่อไม้แกงหน่อไม้ปาป้าี่อะกหน่อไม้แกงหน่อปั่ปปาา้๊้ม่้าปาปาา T'as vu comment je vais J'ai sauvé après. <laughs> je... je me donne. Oh là là C'est folle Une note. Oui. Tu dois mettre une note. <laughs> oh, je te mets aussi 30. 30 sur 30 Ouais. <laughs> oui. bah, Magnada, elle est 30. 30 sur 31 et 30 sur 32. Allez comment

T'as ah, répéter la maison, je, je crois. T'as parce que j'ai oublié de te faire. C'est dans la liste, t'anyada. Ah, et j'ai oublié. Comme ça, comme ça. Comme ça.

น่อยนิดหน่อยก่อนมามีแ้วเนี่ากินเผ็ดค่ะน้าน่อัต้เดี๋ยวมจะหมดของเอ็มมาของอัญญาไงลองไปิล่าก่อนไม่ไม่ฉันไม่้อบกินมากกนไปานไหมไม่ฉันไม่อบนอะโต้ไม่พอหรอไม่พอมากเกิ C'est pas un pour toi. Je goûte parce que ça prend le moins que moi. Ah c'est Si je prends une grande cuillère, c'est très piquant. Non Non. Moi j'ai un bon. Moi c'est quand même piquant mais pas très très. Et t'as ดมไปคะเิฮมาโอ้ม้อชูริขิงข้าวเหนียวมันเดิรไม่เผ็ดใช้สิดูว่ากินไข่ตุ๋นค่ะอัญญาดาเขาเริ่มตามพี่แม่มากค่ะคือพี่แมนเริ่มกินเผ็ดเขาก็อยากกินเผ็ดด้วยค่ะแม่ก็จะใช้เผ็ดสามระดับค่ะไม่ไม่ใส่พริกเลยไม่ต้อง

Kotjek, kotjek, kot like, kot like, kot ikut, kot ikut, subscribe, subscribe, kot, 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 ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ค่ะกดติดตามคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกดกระดิ่งค่ะบ๊ายบายค่ะฝันดีทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายจิ๋วอดม้าอดม้า ลองกล้องค่ะทุกคนแม่ยังตื่นกล้องอยู่เพราะมันใหม่เนาะก็เลยยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวทดลองจับทดลองใช้ไปเรื่อยมันก็มันก็ชินมือค่ะแม่อยากได้กล้องตัวนี้เพราะว่าเวลาหน้าร้อนนะคะมันจะมีดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมีตัวเพื่อแล้วแม่อยากแบบโฟกัสภาพให้มันสวยๆอะ่ะกล้องโกลโอปโรมันทําไม่ได้ค่ะแล้วก็เลยศึกษากล้องรุ่นนี้มาตั้งแบบน่าจะปีหนึ่งแล้วล่ะคะ่ะศึกษามาเรื่อยแต่ย้ำพ่อมาดว่าเธอใยญ อย,อย่าเพิ่งไปซื้อนะขอไอแบบดูให้มันมั่นใจก่อนว่ามันออปชันมันมันตรงตามที่ต้องการอย่างเงี้ยค่ะคืออยากได้นั่นแหละแต่ราคามันยังแรงอยู่ตอนนั้นแม่ก็เลยบอกว่ารอราคามันตกลงมานิดหนึ่งเนี่ยถ้ามันออกรุ่นใหม่ปุ๊บรุ่นรุ่น,ร,นรุ่นถัดมามันจะราคามจะตกลงมาอ่เียค่ะโดนจังหวะแบบตรงกับมันเกิดพ่อมดก็เลยไปไปออกมาตอนแรกพ่อมาดัดดูโดรนกับกล้องเนี่ยค่ะเขาให้ใจไปทางโดรนแต่แม่บอกว่าดโดรนเนี่ย คือถ้าซื้อมาโดนดายเตาปรา็น e โนออ่อนไว่า two three w g o r four five review for n o a t the ม mm ัใช่ but uh, after I a oh, no, s o and y say h no คุณแม่เขาไอ perfect e e s b y if b y and use <Good. S 1> one two time I know one you know good because uh, for sure if you buy drone I say you to caution ออแม่ <reiterate> die die. for this จะต้องได้ ask you เมื่อวานนี้เขาถามกัดเกินมาประมาณว่าเอ๊ะเนี่ยยูคิดว่าโดรนหรือกล้องมันดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่ายังไงก็กล้องดีกว่าโดรนก็คือมันมีข้อจํากัดเยอะแยะมันมันมันไม่สามารถบินได้แบบอิสระอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันบินได้ไม่อิสระเราก็ไม่รู้ซื้อมาเพื่ออะไรบินได้เป็นบางจุดเงี้ยค่ะในชุมชนก็บินไม่ได้ สถานที่ท่องเที่ยวบางจุดก็บินไม่ได้คือไม่ใช่บางจุดอะายหลายจุดเลยค่ะมันบินได้แต่โซนที่คือไม่มีผู้คนอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเสียงที่ดังอย่างเงี้ยมันวูมันก็รบกวนผู้คนหนึ่งแล้วก็บินผ่านที่ชุมชนอย่างเงี้ยมันก็ละเมิดสิทธิ์ส่วนตัวของเขาอย่างเงี้ยอีกค่ะแม่ก็เลยเออไม่เอาโดรนดีกว่าค่ะก็ได้กล้องตัวนี้มาก็ถือว่าถูกใจมากๆค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้แม่ขอ จบไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปตัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วค่ะคือตื่นเต้นมากอยากรู้ว่าภาพเนี่ยภาพตอนที่เราตัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงภาพและเสียง,ยงนี้ยค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับแม็กซิมุ b กู๊าบา,บายสวัสดีครับจบบายบายค่ะ